ในพื้นที่ซอยอ่อนนุชซอยห้ากันหน่อยเขาบอกว่าอ่อนนุชซอยห้าเนี่ยเดือดเหลือเกินนะคะวัยรุ่นยกพวกตีกันไม่พอมีการสาดกระสุนใส่กันสนั่นซอยเลยชาวบ้านบอกว่าคุณตำรวจมาดูแลตรวจตราหน่อยค่ะ
เฮ้ยใครอ่ะเรากลัวพี่พี่ระวังนะ ใครอ่ะ ไม่นะเนี่ยคือใคร
นี่เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายผู้ชมครับมีเสียงปืนดังด้วยสามนัดนะดังสนั่นเลยแล้วนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปะทะกันพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซอยอ่อนนุชห้าเขตสวนหลวงเมื่อตีสามที่ผ่านมานี่เองวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกไล่ปะทะกันอย่างดุเดือดครับแล้วสาวเจ้าของคลิปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยถึงกับร้องเสียงสั่นด้วยความหวาดกลัวทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเลยนะครับมีข้อมูลจากชาวบ้านยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแถวนี้มันเถื่อนมีกลุ่มวัยรุ่นทั้งในพื้นที่และต่างถิ่นเนี่ยวนเวียนมาทะเลาะวิวาทกันแทบทุกคืนครับนายบีนามสมมุติอายุ สี่สิบเก้า ปีวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเนี่ยบอกว่าคืนวันที่สามที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
รถไปแล้วก็ กำลังกลับมาบ้านเลยแหละ
อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคันเลยนะครับ
ค่ะ
ควักปืนยิงใส่คู่กรณีต่อหน้าต่อตาเขาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยนะต้องทิ้งรถวิ่งหนีเลยอ่ะกลัวโดนลูกหลงครับส่วนเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อเช้ามืดเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันกับคืนนั้นครับ
ไปเจอรถอยู่ดีๆหยุดหมดเลยผมก็ไม่รู้ผมก็เลยแทรกแทรกมา
เออ
เสียงปืนดังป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 ังยิงกัน มอเตอร์ไซค์ประมาณสามคันอัดกันมาสองคนสามคนผู้ชายล้วนเลยใส่แบบไม่โม่งหมวกกันน็อกมาเลยนะ
อ่า
แล้วก็ไล่ยิงกันแต่วัยรุ่นทิ้งรถแล้วก็วิ่งเข้าซอยไป
มันยิงกันต่อหน้าต่อตาพี่เลยเหรอ
ก็ยิงยิงใส่อย่างนี้เลย
เราเราได้
แต่มันยิงไกลมันยิงไกลถ้ายิงใกล้ก็น่าจะไม่รอด
มีคนนอนเจ็บมีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ทิ้งรถแล้วมันวิ่งเข้าซอยแบบโดนปังปังปังมันทิ้งรถขับอยู่ก็ทิ้งเลยอ่ะ
โอ้โหขนาดนี้เลยนะเช่นเดียวกับเจ้าของร้านข้าวแกงคุณผู้ชมคะก็บอกว่าเคยเห็นกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันต่อหน้าต่อตาเลยขว้างระเบิดใส่รถเมล์อีกนะหรือบางวันวัยรุ่นวิ่งเข้ามาหลบในร้านแต่เมื่อไม่นานมานี้ที่ร้านเพิ่งโดนลูกหลงค่ะตู้กระจกที่ใส่อาหารเนี่ยแตกเสียหายไปแล้วจากหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะชาวบ้านสะท้อนเลยบอกว่าอยากให้คุณตำรวจลงมาตรวจขันอย่างเข้มงวดหน่อยเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นถี่เหลือเกินก็กลัวว่าชาวบ้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องจะถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บกันไปมากกว่านี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ